โดยสรุปครับทั้งหมดที่ได้เรียนมายืดยาวนั้น ท่านกรุณาดูรายละเอียดจากข้อกำหนดฉบับที่หนึ่ง ฉบับที่สอง สามยังไม่ออก เตรียมจะออกแต่ยังไม่ออกแล้วก็จะเข้มข้นขึ้นเข้มข้นขึ้นตามสถานการณ์ แต่ว่าโดยสรุปข้อกำหนดฉบับที่หนึ่งเมื่อกี้ผมสรุปไว้ก่อนว่ามันมีประเภทห้ามทำให้ทำควรทำแต่สำหรับโจทย์ในใจประชาชนที่มีอยู่คือว่า เอ๊ะนี่เขาปิดประเทศแล้วยัง เอ๊ะนี่เขาปิดเมืองแล้วยัง เอ๊ะนี่เขาปิดบ้านแล้วหรือยังคำตอบสรุปซ้ำอีกครั้งหนึ่งดังนี้ครับ ปิดประเทศนั้น ยังไม่ปิด เพราะเราเปิดให้คนไทยกลับเข้ามาได้ แต่ท่านก็จะเห็นว่าสำหรับชาวต่างประเทศนั้นคือการปิดประเทศแล้ว แต่เรายังไม่ปิดสนามบิน เพราะฉะนั้นผมก็ไม่แน่ใจว่าปิดประเทศที่พูดพูดกันนะหมายถึงอะไร ถ้าหมายถึงปิดท่าอากาศยานยังครับ เพราะเรารอเครื่องบินขนคนไทยกลับอยู่ แต่ชาวต่างประเทศนั้น ขนกลับเข้ามาไม่ได้ คนไทยกลับเข้ามาได้แต่ท่านต้องมีใบรับรองแพทย์หรือใบรับรองอื่นที่ทัดเทียมกันอันนี้คือปิดประเทศ ปิดเมืองคือข้ามจังหวัดปิดแล้วยังคำตอบคือยัง ยังสามารถเดินทางได้อยู่ แต่จะยุ่งยากลำบากในการเดินทางเพราะเราไม่สนับสนุนเรานี่คือรัฐไม่ใช่ผมนะ ไม่สนับสนุนให้มีการเดินทางจึงใช้มาตรการที่ยุ่งยากลำบากในการเดินทาง และเสียเวลา แต่ก็จำเป็นต้องทำครับ แค่ท่านจะขึ้นรถที่ไม่ใช่รถส่วนตัวของท่านไปต่างจังหวัด ท่านก็จะต้องเจอกับมาตรการเว้นที่นั่งอย่างน้อยหนึ่งเมตร ท่านต้องมีบัตรประจำตัวประชาชน ท่านต้องมีโทรศัพท์มือถือเพื่อเตรียมที่จะติดแอปพลิเคชัน ท่านต้องเตรียมที่จะเผชิญกับการตรวจอุณหภูมิไปตลอดทาง อาจจะหลายด่าน ทุกจังหวัดที่ข้ามไป ท่านจะต้องสวมหน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัย มีเจลหรือแอลกอฮอล์ล้างมือเตรียมตัวไปถ้าไม่มีเตรียมไปเขาก็อาจจะเตรียมไว้ให้ท่าน และถ้าตรวจพบระหว่างทางว่าอุณหภูมิท่านสูงผิดปกติเสี่ยงเขาก็จะให้ท่านออกจากยานพาหนะนั้นแล้วส่งไปกักกันตัวหรือเก็บไว้ณสถานที่ปลอดภัยเพื่อป้องกันการแพร่เชื้อโรค นี่คือเรื่องปิดเมือง ปิดบ้านปิดแล้วยัง คำตอบก็คือยัง แต่กึ่งกึ่งปิดสำหรับคนสามประเภท ผู้สูงอายุเจ็ดสิบปีขึ้นไปผู้ป่วยเป็นโรคบางชนิดเด็กอายุตั้งแต่ห้าขวบลงมา นอกจากนั้นก็ยังไปทำงานได้ตามปกติข้าราชการยังไปทำงานได้ตามปกติ คนที่เป็นลูกจ้างพนักงานห้างร้านบริษัทยังไปทำงานได้ตามปกติ ในข้อกำหนดนี้นอกจากจะพูดถึงเรื่องห้ามเข้าที่นั่นที่นี่ไม่ควรเข้าที่นั่นที่นี่มันมีการเขียนไว้ข้อหนึ่งว่า สถานที่หรือกิจการต่อไปนี้รัฐมีนโยบายสนับสนุนให้เปิดคือไม่ใช่ปิดไปซะหมดนะ มีสถานที่หรือกิจการบางแห่งรัฐมีนโยบายสนับสนุนให้เปิดและอยากขอร้องว่าอย่าปิด มีอะไรบ้างอยู่ในข้อกำหนดเช่น และตรงนี้ก็เป็นการตอบคำถามที่มีคนโทรศัพท์เข้ามาที่ศูนย์โควิดหนึ่ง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 วันละเป็นพันคนว่าไอ้นั่นปิดไหมไอ้นี่เปิดไหมไอ้นั่นทำได้ไหมในข้อกำหนดเขียนไว้หมดแล้วครับยกตัวอย่างเช่น โรงงาน ยังเปิดทำการได้ตามปกติ ธนาคาร เปิดครับ เอ ที เอ็ม ตู้ เอ ที เอ็ม ยังเปิดครับ ร้านอาหารยังเปิดครับแต่ขอให้ใช้วิธีซื้อไปบริโภคที่บ้าน ห้างสรรพสินค้าให้เปิดเฉพาะแผนกซุปเปอร์มาร์เก็ตแผนกอาหารแผนกยา และแผนกสินค้า จำเป็นในชีวิตประจำวัน ซึ่งก็แปลว่าไม่ใช่แผนกแฟชั่นแน่ หรือว่าการบริการขนส่งสินค้า เช่น จำเป็นต้องขนปลากระป๋องบะหมี่มาม่ายำยำไวๆไปส่งตามห้างเพื่อให้เต็ม หิ้ง หรือชั้นยังทำได้ตามปกติครับ การ ซื้อหาอาหารยังทำได้ตามปกติครับ ประชาชนยังสามารถไปซื้อหาอาหารได้ตามปกติ เพราะเรายังไม่ได้ปิดบ้าน แล้วก็ยังขายได้ตามปกติแต่ห้ามกักตุนสินค้า กระทรวงพาณิชย์รับผิดชอบในเรื่องตรงนี้ ปลัดพาณิชย์เป็นหัวหน้าผู้รับผิดชอบในการดูแลคุณภาพปริมาณราคา เพราะฉะนั้นมันจะมีกิจการหลายอย่างที่ต้องเปิด ธุรกิจหลักทรัพย์ ธุรกิจสถาบันการเงิน หรือคนที่จะต้องไปแจ้งความตำรวจของหายถูกขโมย สถานที่ราชการต่างๆยังเปิดทำการตามปกติ อันนี้เป็นเรื่องที่กำหนดไว้ด้วยว่ารัฐมีนโยบายสนับสนุนให้เปิดโรงพยาบาลร้านขายยาคลินิก ธนาคารสถาบันการเงิน สถานที่ทำธุรกิจธุรกรรมเกี่ยวกับหลักทรัพย์ หุ้น การขนส่งสินค้าโรงงานผลิต ธุรกิจ Delivery ออนไลน์ สั่ง ให้มาส่งที่บ้าน ยังทำได้ตามปกติทุกอย่างและสนับสนุนให้ทำด้วย คือแม้วันหนึ่งจะไปปิด อะไรก็ตามสิ่งเหล่านี้ก็จะไม่ปิด คำถามมีว่าวันนี้เราประกาศเคอร์ฟิวหรือยัง เคอร์ฟิวนั้นก็คือการห้ามออกจากสถานที่ในเวลาอันกำหนดขณะนี้ยังไม่ได้ประกาศเคอร์ฟิว เคอร์ฟิวกับการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินไม่ใช่เรื่องเดียวกัน เพียงแต่การประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินทำให้รัฐมีอำนาจ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หนึ่งในสิบนั้นคือเคอร์ฟิวด้วยซึ่งวันนี้ยังไม่ประกาศ เพราะฉะนั้นยังไม่ประกาศเคอร์ฟิว ยังออกจากบ้าน สามทุ่มห้าทุ่มตีสามตีห้าก็ยังออกได้ตามปกติเพียงแต่สำหรับบุคคลสามประเภทดังที่เรียนนั้นไม่แนะนำให้ออกจากบ้านเว้นแต่จำเป็นต้องไปทำธุรกิจธุรกรรมบางอย่างอย่างที่ได้ เรียนให้ทราบ